หลังจากไปหาเลาะกินเลาะเซินหลายมื้อหลาย มื้อนี้ล่ะจ้าก็สิอยู่เรือนอยู่ซานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินอยู่เรือนแหน่ บ่แม่นหยังดอกเขาสิว่าคือบ่อยู่เรือนอยู่ซานกันแท้เรือนนี่เขาก็สิว่าติเนาะ กับข้าวแลงนี่ได้หยังกันว่าติ อีพ่อนั่นไปไทยฟู้ดไปหาซื้อกับข้าวกับปลาไปหาซื้ออันนั้นปลาดอลลี่เนาะมาต้มข้าวให้คนน้อยเพิ่นก็เลยได้เครื่องในหมูมานำได้ทั้งไส้อ่อนไส้ใหญ่แล้วก็ปอดหมูมาพร้อมพู้นเด้เพิ่นก็ว่าสิมาต้มพ่อก็ได้มาต้มนอกต้มน้ำเครื่องเฮาก็สิมีข่าตะไคร้ใบบักกูดแล้วเพิ่นก็ใส่หยังว่าติใบเตยลงไปนำใส่หลายๆโลดเนาะมันจั่งดับคงดับคาวหลังจากนั้นอีพ่อก็ใส่เครื่องเฮาลงไปทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละที่ได้มาป๊าดเบิ่งไส้แก่ทั้งปอดทั้งอิหยังใส่ลงไปเต็มหม้ออาญะขนาดบ่ทันต้มบ่ทันแล้วยังหลายปานนี้เฮ็ดจั่งใดคือสิกินเบิดสิว่ากินสองคนจั่งใดคือต้มหลายคักหลายแหน่อีพ่อว่าต้มไว้นั่นล่ะจ้าต้มไว้มันสุกมันจั่งง่ายเนาะจ้ายามสิเฮ็ดออกมาเฮาก็เอาออกมาจากตู้เย็นออกมาเฮ็ดเลยเนาะมันจั่งง่ายเพราะว่ามันก็ใช้เวลาต้มโดนโดนช่วงนี้เนาะจ้าหมู่เจ้าก็สิคุ้มตาดอกตาดำกันเบิดเนาะเพราะหยังว่าติก็สิติดตามข่าวอยู่เนาะจ้าหมู่ข้อยก็ติดตามข่าวอยู่นั่นแหละก็สิโตนแม่หญิงทั้งสองฝ่ายเนาะสิโตนลำไยก็ลิโตนเข้าใจลำไยอยู่เดะเพราะว่ามีหยังว่าติคนอยู่นำกันโดนปีหลายมันก็สิความรู้สึกมันก็สิบ่คือเก่าจักสิเป็นหมู่จักสิเป็นเพื่อนจักสิเป็นอ้ายจักสิเป็นอิหยังเนาะบางเทื่อมันก็รู้สึกแบบว่ามันบ่หวานมันบ่คือจั่งตอนแรกแรกที่คบกันเนาะจ้ะวันสำขอกสำคัญนี่ก็บ่มีให้กันบางเทื่อบ่มีเวลอกเวลาให้กันและก็ผิดกันดู๋จั่งซี้ก็เข้าใจเดะบางคนก็คิดอยากสิมีผู้ใหม่พู้นล่ะอีหลีล่ะก็เข้าใจลำไยอยู่เดะที่ว่าเป็นแนวนี้และจุดบางบางแบบนี้แหละจั่งว่าเฮ็ดให้หลายคู่เนาะเลิกกันกันเป็นหลายคนแล้วมามาๆกลับมาเบิ่งกับข้าวกับปลาเฮาบัดนี้อีพ่อก็หลังจากต้มไปได้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะอีพ่อก็เอาไส้แก่เนาะจ้ะไส้แก่อีกแล้วนั่นๆเห็นบ่ล่ะนอกเรื่องหลายก็พากผิดพากถูกไส้ใหญ่เนาะจ้ะเอามาหั่นมาซอยซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันแซ่บบ่เพิ่นก็เฮ็ดแจ่วพู้นเดะแกล้มพร้อมว้ายก็แซ่บของเลาอยู่เดะล่ะมันก็บ่คงบ่คาวเลยจ้ะหลังจากนั้นอีพ่อก็จะต้มน้ำเนาะจ้ะเพราะว่าสิต้มแซ่บเฮานั่นแหละเครื่องเฮาก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือเทศนั่นแหละใส่ลงไปเฮาจะบ่เอาน้ำต้มที่เฮาต้มไอ้พวกเครื่องเครื่องในเนาะจ้ะเพราะว่ามันมีกลิ่นคาวอยู่เนาะพอน้ำเดือดบุ๊บๆๆๆแล้วเฮาก็ใส่ไอ้เครื่องในที่เฮาต้มไว้นั่นแหละลงไปเลยสักพักหนึ่งเนาะจ้ะก็ปรุงแล้วอีแม่ก็สิเอามาปรุงข้างนอกเองเห็นบ่ล่ะทั้งพากย์ผิดพากย์ถูกทั้งพากย์คลิปไปบ่ทันแหน่บ่ทันภาพแหน่เนาะจ้ะ <laughs> เป็นตาอยากหัว หลังจากเฮาปรุงเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่ผักลงไปเลยโรยหน้าลงไปแซ่บๆหอมๆเลย แล้วก็จะคนโคเลโคเลขึ้นมาบาดเป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่าซดน้ำโกกโกกโกกมาจ้ามาจ้ากับข้าวแลงมื้อนี้เฮาก็สิมีส่ำนี้แหละมาเด้อมาเด้อกับข้าวแลงนี่ก็มีแต่แนวแซ่บๆแล้วก็ได้แจ่วบองจากลุงเนาะจ้ะเพิ่นเอามาให้หลานชายหลานเขยเพิ่นมาแต่อุดรก็เลยเอามาฝากจ้าเลยแบ่งมาให้กินจักหน่อยนะจ้ะอีพ่อก็เป็นคนซิมว้ายแซ่บบ่พ่อแซ่บบ่พ่อจักแซ่บบ่แซ่บยกสองโป้พู้นแหล้วให้จวดจ้าดอีหลีมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงสองเฒ่าก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า